สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมาแปลกนิดนึงเนาะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิง ถามว่าเราทำเรื่องนี้ทำไมนะ มันมีประโยชน์อะไร ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ทางด้านการเมืองหรอก แต่ว่าสาเหตุที่เราตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้ออกมาเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นคลิปที่อยู่ในกระแสมาระยะหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงหลังเขาดาวมาเนาะ ก็กระแสไม่มีแผ่วเลย แล้วก็หลังจากที่มันมีในฟีดเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีผู้คนก็ด่าทอ โดยที่ว่าตัวเรานั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทราบเรื่องราวนะคะ แต่ว่ายอมรับว่าเคยเห็นที่เขาแชร์กันมา แต่ว่าเราไม่ได้สนใจไง ก็เลยไม่ได้เข้ามาดู แต่วันนี้เนี่ยสาเหตุที่มาพูดก็คือพอดีว่ามันมีแถลง ของฝ่ายหญิงออกมาเป็นครั้งที่สองนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะ พลิกล็อกกับสถานการณ์แรกกับไลฟ์ที่สองในวันนี้ แล้วก็ตอนที่มี่เข้าไปดูเนี่ยก็คือตกใจมากว่า ช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยคนที่เข้าไปฟังเนี่ยคือจากแสนเนี่ยขึ้นไปสามแสนสี่แสนคือไวมาก เห็นไหมคะว่าคนไทยเนี่ยชอบอะไรที่มันเบาสมองลักษณะแบบนี้ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยเครียดๆก็คือจะไม่ค่อยอยากฟังกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคในคลิปนี้นะคะ เราก็มาเบรกการเมืองกันสักนิดนึง แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้สนใจไม่ได้ฟัง เราก็จะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันส่วนใครไม่อยากฟังเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองก็ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ว่ายอมรับเลยนะว่าได้ฟังแล้วตกใจมากสำหรับคลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปสั้นๆไปด้วยกันนะคะ ก็คือ วันนี้คุณเบียร์ The Voice นะคะ ได้ออกมาไลฟ์โดยสามารถสรุปออกมาว่า ตัวเองนั้นเป็นเพื่อนกับคุณปลื้ม ฝ่ายชาย ไม่ใช่ฝ่ายหญิง หรือว่าคุณแอน หรือว่าคุณแอนนี่ แล้วตัวของเบียร์เนี่ยก็รู้ว่าคุณแอนนี่เป็นแฟนกับคุณปลื้ม ได้มารู้จักกันเพราะว่าเป็นแฟนของคุณปลื้ม ซึ่งเป็นเพื่อนกับตัวเองมานานมากแล้ว ตัวละครทั้งหมดมีอยู่สี่คน หนึ่งคือคุณเบียร์ สองคือคุณปลื้ม สามก็คือคุณแอน หรือว่าคุณแอนนี่ สี่ก็คือคุณวา เป็นผู้จัดการ เบียร์กับปลื้มเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว มีความสนิทสนมมาก สนิทจนกระทั่งสามารถที่จะปรึกษาได้ทุกเรื่อง แล้วพอมาช่วงนี้เนี่ยก็ได้มาปรึกษาเรื่องความรักกัน โดยในวันเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายชายก็ได้มาปรึกษา ว่าจะทำยังไงถึงจะได้หลุดพ้นจากผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟนปัจจุบันคุณแอนหรือว่าคุณแอนนี่เนี่ยแหละ ฝ่ายชายเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงแค่ เอ ที เอ็ม หรือว่าเป็นที่นอนของผู้หญิงคนนี้ สุดท้ายเมื่อเริ่มที่จะสนิทกันมากขึ้น ฝ่ายชายก็ชวนเบียร์เนี่ยไป ปาร์ตี้คริสต์มาส เบียร์อยู่คุยกับคุณปลื้มเนี่ยจนกระทั่งดึกดื่นจริง จนกระทั่งถึงเวลาที่เกิดเหตุก็คือเบียร์เนี่ยได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้ตรงระเบียง คุณปลื้มฝ่ายชายจึงได้เข้าหา แล้วก็จุบุ เบียร์จริง แต่ในไลฟ์เนี่ยไม่ได้มีการอธิบาย ว่าจุบุตรงไหน จุบุอย่างไร จุบุแบบสั้นๆ หรือว่าจุบุแบบดูดดื่ม แต่ก็สังเกตเห็นว่ามีคนก็ถามเหมือนกันนะ แต่คุณเบียร์ก็ไม่ได้ตอบคำถาม แล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณแอน หรือว่าคุณแอนนี่เนี่ยน่าจะตื่น แล้วก็มาเจอพอดี เพราะว่าถ้าเท้าความเรื่องเดิมเนี่ยก็คือคุณแอนนี่เคยเล่าให้ฟัง ว่า วันนั้นเนี่ยคนอื่นก็ยังฉลองกันอยู่ แต่ว่าคุณแอนนี่เนี่ยมีงานเช้าในวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยขออนุญาตที่จะเข้านอนก่อน แล้วก็นอนไปทั้งอย่างนั้นแหละ ทั้งที่ว่าคนอื่นเขาก็ยังฉลองกันต่อ แต่ก็คือเหมือนกับว่าตื่นมากลางดึก หรือว่าตื่นมาแล้วอาจจะสงสัยอะไรบางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้นะ ถูกไหม เพราะว่าเรานอนในห้องเนี่ยบางทีเสียงมันอึกกระทึกเราก็นอนกึ่งหลับกึ่งตื่น หรือว่านอนอาจจะหลับไม่สนิท หรือว่าในจังหวะนั้นอาจจะได้ยินเสียงเงียบหรือเปล่า อันนี้เดานะ เสียงเงียบไหม สมมติว่าคนอื่นเนี่ยเขากลับกันแล้วเอ่อเสียงเริ่มเบาบางลงไปแล้ว เอ๊ะ ยังมีใครอยู่ข้างนอกนะ ก็ออกมาดูอะไรแบบนี้ ทีนี้เรื่องราวก็มาต่อตรงที่ว่าคุณแอนเนี่ยก็ตื่นมาเจอ ตื่นมาเห็นในซีนนั้นพอดี เรื่องก็เป็นไปตามที่ฝ่ายคุณแอนเนี่ยได้เล่า ส่วนอพอเกิดเรื่องแล้วเนี่ยคุณแอนก็ เหมือนกับ ลากหรือว่า บังคับให้ฝ่ายชายเนี่ยเข้าไปคุยกันในห้องต่อ ก็คือเอาง่ายๆว่าไปสอบสวน หรืออาจจะไป เปิดฉากในการทะเลาะกันไหม สอบสวน ถึงเรื่องราวว่าเออทำไมไปทำอะไรแบบนั้น คือจริงๆแล้วเนี่ยมันสถานที่อาจจะอาจจะดูชวนให้น่าคิดด้วย ถูกไหมคะ เพราะว่ามันไปอยู่ตรงระเบียง อันนี้เดานะ เป็นระเบียงแล้วมันอาจจะมืดๆ ถูกไหม เพราะว่าทีม ในเรื่องของทีมปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมืดๆสลัวสลัวเอ้ยเราไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น ก็อาจจะทำให้ฝ่ายหญิงซึ่งเป็น แฟนเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่สบายใจอะนะพอเห็นซีนนี้ก็เลยอาจจะบอกเออเข้ามาคุยกันในห้องซิ ต่อจากนั้นเนี่ยคุณเบียร์ก็ได้ทักไปขอโทษกับคุณแอนจริงเพราะว่าตัวเองนั้นก็รู้สึกไม่ดีเพราะว่าในไลฟ์เนี่ยคือเขาก็บอกว่าจังหวะซีนนั้นที่คุณแอนมาเห็นเนี่ยคือเขาก็อุทาน เฮียไปเลยคือแบบ หมายหมายถึงอุทานกับตัวเองอะนะว่าเฮ้ยแบบมาเห็นในซีนนี้พอดีอะไรแบบนี้เขาก็บอกเขารู้สึกไม่ดีก็เลยทักไปเพื่อที่จะขอโทษทางคุณแอน แล้วก็ในไลฟ์เนี่ยคือเขาบอกคำว่าเจ็ดไปเลยนะเขาบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพูดพูดกับพูดกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้ข่าวว่าเขาเนี่ยไปเจ็ด ยอยักษ์ชัดเจนมากนะคะแล้วก็มันทำให้เราแบบตกใจไม่น้อยเพราะว่าเราเห็นเขาหน้าหวานหวานสวยๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเน้นคำว่ายอยักษ์เนี่ยโอ้โหเราตกใจเลยโอเคนะคะเรามาดูกันต่อ คุณเบียร์เนี่ยก็ยืนยันนะคะบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยไปนอนกับฝ่ายชายหรือว่าคุณปลื้ม ซึ่งทางคุณเบียร์เนี่ยบอกว่าเรียกคุณแอนไปคุยกันที่โซฟาแล้วก็มีการขอโทษขอโพยกันแล้วมีการรับปากกับคุณแอนไปด้วยว่าจะห่างจากฝ่ายชายก็คือยอมรับผิดเลยว่าเออเข้าใจถึงสถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือขอโทษขอโพยยอมรับผิดไปจริงแล้วก็ยอมรับว่าจะห่างกันจริงซึ่งตัวคุณเบียร์เนี่ยคิดว่ามันจะจบ มันจบไปแล้วไม่ต้องมารื้อฟื้นอะไรแบบนี้แต่ว่านี้ขอพูดนิดนึงคือมันก็อาจจะยากอะนะเพราะว่าในแง่ของความรู้สึกเนี่ยมันไม่มีวันลบเลือนหรอกแต่ว่าโอเคในแง่ของคุณเบียร์เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเรื่องนี้มันมันมันจบไปแล้วคือไม่ควรที่จะมารื้อฟื้นต่อโอ้โหอันนี้แต่พูดจริงๆว่ามันคงจะยากค่ะในความเป็นจริงอะนะสำหรับบางคนที่เขาไม่ได้คบแบบผ่านๆ อันนี้เรายกตัวอย่างอะเนาะถ้าสมมติว่าเป็นคนที่คบแบบผ่านๆคิดว่ามันสนุกแล้วผ่านแล้วผ่านไปเนี่ยโอเคเขาทำได้นะคะก็คือที่ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาคบแบบเป็นคู่ของเขาจริงๆคู่นี้ที่นี้นี่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาคิดว่าจะยืนยาวจนเฒ่าจนแก่นะแต่ว่าณเวลานั้นที่เขาคบกันเป็น แฟนหรือว่าเป็นสามีภรรยาโดยออกหน้าออกตา ถูกไหมถึงแม้ว่ามันไม่รู้หรอกว่ามันจะยืนยาวแค่ไหนแต่ว่าโอเคเขาก็คบอย่างชนิดที่เรียกว่าอยู่ด้วยกันทุกวันไม่ได้เป็นลักษณะแบบว่า ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะโอ้โหฝังใจอะว่าเออนี่ก็คือแฟนของฉันอยู่หรือเปล่าอะฉันไม่ได้แบบประเภทที่ว่าไปเจอแล้วก็หอบหิ้วกันมาแล้วตอนเช้าก็แยกย้ายกันไปไม่ใช่แบบนี้ถูกไหมคะ แล้วก็คุณเบียร์เนี่ยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเคลียร์ไปแล้วแล้วก็จบลงกันไปแล้วสามคนนี้มีเฉพาะสามคนนี้เท่านั้นที่รู้ก็คือคุณเบียร์เองแล้วก็คุณปลื้มแล้วก็คุณแอน คุณเบียร์ก็เลยบอกว่าตัวเองนั้นเนี่ยไว้ใจคนที่ชื่อพี่วาเป็นผู้จัดการส่วนตัว มีความไว้ใจมากก็เลยเล่าให้ฟังแล้วนะวันนั้นเนี่ยพี่วาก็เหมือนกับมีแผน อันนี้ในความรู้สึกคุณเบียร์นะคะ เหมือนกับมีแผน มาถึงก็บีบน้ำตาเลย บอกว่ารัก คุณเบียร์อย่างนั้นอย่างนี้ คล้ายๆกับคุณเบียร์เนี่ยกำลังจะพูดว่าคุณแอนเนี่ยจงใจ ทำให้คุณเบียร์เนี่ยตายใจโดยการบอกรัก แล้วก็อยากจะให้คุณเบียร์เนี่ยรับสารภาพ หรือว่าเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความจริงเสร็จแล้วก็คุณวาเนี่ยก็แอบอัดเสียง แล้วก็เอาไป ตัดต่อไปเผยแพร่ไปให้ทางเพจดังๆเนี่ยเขาแฉ อะไรแบบนี้ ต่อมาคุณเบียร์ก็ขยายความว่าคุณวาเนี่ย อัดคลิปจริงแล้วก็เอาไปตัดต่อเฉพาะที่อยากจะให้สังคมเนี่ยได้ฟังแล้วคิดว่ามันเป็นความผิดของคุณเบียร์จริง แต่ว่าจากที่ไม่ได้ฟังเนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับนะว่า คือตัดต่อ ตัดต่อในที่นี้คือตัดให้มันสั้น เพราะว่าไลฟ์เนี่ยมันน่าจะสักประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีอ่ะไม่ไม่เกิน สามสิบ น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้ แต่ว่า คือในส่วนที่ คุณเบียร์พูดก็คือพูดจริงนะ คือคุณเบียร์พูดว่า
แอดเสียงไม่พอนะ เอา ตัดต่อ ตัดต่อเอาไปแต่ตรงที่ตัวเองอยากจะให้เราดูไม่ดีอะ ไอ้คำที่ว่า ไม่ว่าเบียร์จะสานต่อหรือไม่สานต่อเนี่ย นะไม่ว่าเบียร์จะสานต่อหรือไม่สานต่อก็ค่าเท่าเดิมเนี่ย ทุกคนเบียร์หมายถึงว่าณตอนนี้ทุกคนก็ด่าเบียร์ไปแล้วมันด่าไปเรียบร้อยแล้วอะ แล้วเบียร์จะสานเบียร์จะไปพูดแล้วเบียร์จะสานต่อไม่สานต่ออะ มันต่างกันยังไง แล้วทุกวันนี้เบียร์กับพี่ปื้มอะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เราไม่ได้แบบว่า มาคบกันนะ
ตามที่คุณเบียร์ได้พูดเนี่ย เอาจริงๆนะมี่ก็มีความรู้สึกเข้าใจเหมือนที่คุณคุณเบียร์ได้พูดเนี่ยแหละว่าเราก็เข้าใจตามนั้น แต่ทีนี้เราก็เลยไม่ทราบไงว่าเพราะอะไรคุณเบียร์ถึงได้บอกว่าเป็นการตัดต่อที่ทำให้ คุณเบียร์เสียหาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี่ก็เข้าใจตามที่คุณเบียร์อยากจะให้เข้าใจนั่นแหละว่า ชื่อเสียงเนี่ยมันเสียไปแล้วไม่ว่าเขาจะสานต่อหรือไม่สานต่อก็ตาม มันก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือมันแก้กลับคืนไม่ได้แล้ว สำหรับคลิปที่คุณวามีการอัดเสียงออกมาแล้วไปกระจายต่อเนี่ย ก็ได้รับคำแจ้งมาแล้วนะคะว่าเขาก็คงจะดำเนินการ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการผิดกฎหมายอย่างแน่นอนที่แอบอัดเสียงแล้วก็เอามาเผยแพร่ ถามกลับสังคมด้วยนะคะว่าถ้า ตัวเองนั้นไม่ได้มีชื่อเสียง มันจะมีคนหันมาสนใจเป็นแสนเป็นล้านขนาดนี้ไหม แล้วก็พูดในทำนองที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่โนเนมเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย คงจะไม่ดังขึ้นมาแบบนี้หรอกแต่ว่าอันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะ มี่ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะว่าถึงแม้ว่าเป็นชาวบ้านน่ะแต่ถ้าเรื่องมันขึ้นมาบนสื่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแน่นอน ถูกไหมอย่างในกรณีที่ตอนนั้นน่ะ ที่มี สามีภรรยาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าผู้ชายอยากจะเอาภรรยาน้อยเนี่ยเข้าบ้าน จำได้ใช่ไหมคะที่ไปทุบบ้าน ภรรยาหลวงอ่ะอันนั้นก็เป็นคน ชาวบ้านธรรมดานะทำไมคนสนใจกันเป็นล้านคนเหมือนกันล่ะ นี่ถึงได้บอกว่าคุณเบียร์คิดอย่างนี้มันมันก็ไม่ถูก แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นกระแสไวเนี่ยเพราะว่าพอดีว่าคุณเบียร์เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วไงคุณเบียร์เนี่ยเป็นคน ที่อยู่ในแวดวงบันเทิงอยู่แล้วแล้วพูดจริงๆมันก็คือก่อนหน้านี้มันก็เคยมีเรื่องนี้อะเรื่องที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คนเนี่ยติดภาพพจน์อันนี้ไปด้วยแล้วก็สิ่งที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคือเขาก็มองว่า คุณเบียร์เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนแบบสเปคของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักดูหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีคนพูดอะนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงจะอิจฉาคุณเบียร์เพราะว่าผู้ชายเนี่ยหันมาชอบคุณเบียร์เยอะเป็นสเปคของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนในโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปอะนะว่า ส่วนที่เขา ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นที่นิสัยมันเป็นที่การปฏิบัติตัวมันไม่ได้หมายถึงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เชื่อว่ามันก็คงจะมีบางคนที่ที่มอง ที่นิสัยด้วยแต่บางคนก็อาจจะหมั่นไส้อะไรแบบนี้อันนี้เราต้องยอมรับเพราะว่าในโลกเรามันก็มีคนหลายประเภทอะเนาะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะเราไม่ได้อยู่ในส่วนนั้นเพราะเราไม่ได้รู้รู้สึกอิจฉาหรือว่ารักใครชอบพอเพราะว่าต้องบอกเลยว่ามี่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าเพิ่งจะมารู้จักในงานนี้เนี่ยเนี่ยแหละตอนที่มันมีกระแสนะก็เลยอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังโอเคต่อมานะคะก็คือเนี่ยแหละคุณเบียร์ก็มองว่า เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนดังเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนก็เลยหันมาสนใจถ้าเป็นตาสีตาสาธรรมดาล่ะคงไม่มีใครใส่ใจหรอกมั้งแล้วก็พูดในทำนองที่ว่าตัวเองนั้นไม่ได้มองว่าตัวเองนั้นทำผิดกฎหมายอะไรเลยก็คือทำไมอ่ะก็ฝ่ายชายมา จุบุแล้วมันยังไงหรอเอออะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ทุกคนตัดสินนะคะมีแค่เล่าให้ฟังแค่นั้นเองโอเคคุณเบียร์ก็บอกนะคะบอกว่า จะหันมาสนใจขนาดนี้ทำไม มันควรจะเป็นวาระแห่งชาติหรือเปล่านะคือมันเป็นเรื่องที่ปกติมากอ่ะคุณเบียร์มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วยังไงหรอมันมันมีอะไรผิดถึงขนาดไหน แล้วก็ตอกย้ำนะคะบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนชวนเบียร์เอง ผู้ชายเนี่ยเข้าหาเอง ส่วนที่เบียร์ผิดเบียร์ก็ขอโทษในส่วนที่ตัวเองผิดแล้วที่อยู่จนดึกแล้วทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นมาแต่ถ้าถามกลับว่าแล้วคนอื่นล่ะคุณแอนล่ะคุณวาล่ะที่ทำผิดต่อเบียร์โดยการแฉเรื่องนี้ขึ้นมาต่อหน้า สาธารณชนแบบเนี้ยให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นในสื่อโซเชียลขึ้นมาเนี่ยหวังผลอะไรเปล่านอกจากอยากจะทำลายชื่อเสียงของเบียร์แล้วทำให้เบียร์เสียหายแล้วซึ่งคุณทำทำสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนมีความมุ่งหวังที่จะมี ยอดแอบแฝงหรือว่าอยากจะได้คนติดตามเยอะๆอะไรแบบนี้คุณได้แล้วนี่คุณทำสำเร็จแล้วนี่ในการที่ว่าเอาเรื่องของคุณเบียร์เนี่ยมาเป็น topic ได้ผลประโยชน์กันไปมากน้อยขนาดไหนแล้ว ส่วน ใครที่อินประหนึ่งเป็นเมียหลวงเนี่ย คุณเบียร์ก็บอกว่าขอไม่สนใจนะ คิดว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่ได้ทำตามที่เป็นข่าวนั้นเลยที่มีการบอกว่าเจ็ดอะไรอย่างงู้นอย่างนี้คือไม่ได้ทำ ยืนยันว่าฝ่ายชายหรือว่าคุณปลื้มเนี่ยเข้ามาหาเขาเองแล้วก็เข้ามาจุบุแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องคอมเมนต์ที่แรงๆเนี่ย ถ้าไม่อยากโดนด่ากลับก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เลิกติดตามเบียร์ไปเลยไม่ต้องเข้ามาฟัง ที่ออกมาพูดเนี่ยคือให้คนที่รักเบียร์แล้วก็คนที่เข้าใจเบียร์เนี่ยได้ฟังถึงเรื่องราวที่มันเป็นความจริง แล้วก็พูดคำที่โอ้โห มี่ได้ฟังแล้วก็แรงมากเลยนะก็คือการพูดว่า
ไปดูตัวเองนะ เพราะว่าอะไรวะต่อให้ไม่มีเบียร์ ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา ไปดูตัวเองนะ เพราะว่าอะไรวะต่อให้ไม่มีเบียร์ ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา
เป็นยังไงบ้างคะโอ้ได้รับฟังแล้วก็สะอึกเลยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยเนาะว่าจะ พิจารณาอย่างไรนะคะอันนี้เราก็แค่นำมาเล่าสู่กันฟังโอเคต่อมานะคะก็มาถึงเรื่องช่วงท้ายละ ในไลฟ์เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตเทเลอร์ที่เกิดขึ้นหลังคริสต์มาส แต่ในช่วงต้นไลฟ์เนี่ยมีการพูดรวมๆว่ามีความสนิทสนมกับฝ่ายชายมานานมากจนไปดูหนังไปดูคอนเสิร์ตกันเป็นเรื่องปกติเลย ก็สรุปนะคะในช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงคุณเบียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะลากันไปเลยแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะคะนี้มันก็จะเป็นดราม่า ของคนในแวดวงบันเทิง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็แค่นำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังเป็นการสรุปนะคะ ส่วนใครจะรักใครจะชอบใครจะเชียร์ใครก็แล้วแต่เลยนะคะ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย เราแค่เป็นสื่อในการนำข่าวมารายงานให้ทุกคนได้ฟังก็แล้วกัน ส่วนในช่วงท้ายนะคะเราฟังเสียงคุณเบียร์แล้วก็ลากันไปเลย อย่าลืมนะคะ เราฟังแล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นแต่ว่าก็ยังไงก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใช้ภาษาสุภาพ แล้วก็อย่าอินจนมากเกินนะคะ แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในข่าวการเมืองใหม่ โอเคค่ะ ลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าบอกว่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มันไม่มีจริงๆ เบียร์อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วคือต้องการอะไร ถ้าอยากให้เบียร์เสียชื่อเสียงก็ อืม ก็ทำได้แล้ว แต่สิ่งที่เบียร์จะต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอะ ก็ ก็ต้องปกป้องนะ เบียร์ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น แล้วถูกอัดเสียงไปแบบเนี้ย มันผิดกฎหมายหมดอะ ทั้งแอน ทั้งแอนนี่ ทั้งวา ก็จะต้องโดน กฎหมาย ใช่ค่ะ สรุปเลยนะ เบียร์ก็ไม่ได้ทำอะไรตามข่าว เบียร์ไม่ได้ทำอะไรตามข่าว แล้วคนที่มาด่าเบียร์ แล้วโดนเบียร์ด่ากลับเนี่ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือถ้าไม่อยากโดนเบียร์ด่ากลับ ก็ไม่ต้องมาเม้น จบ เพราะเวลามาด่าคนอื่น แล้วตัวเองโดนด่ากลับอะ แล้วทำไมรับไม่ได้ ทำไมรับไม่ได้ ไม่ชอบก็เลิกติดตามไป จริง นี่พูดจริงๆ อืม ไม่ไม่ชอบก็เลิกติดตามไป นะ เบียร์มาพูดสำหรับคนที่โอเคเขาเข้าใจ ใครไม่เข้าใจ ไม่ชอบ ก็เลิกติดตามไป มันเท่านี้แหละ นะ เบียร์เบียร์ว่าเบียร์พูดเคลียร์ละ เบียร์พูดเคลียร์ละ ไม่มีอะไรต้องต้องอธิบายไปมากกว่านี้แล้วล่ะ นะ บ๊ายบายทุกคน สรุปแล้วเบียร์ก็ไม่ได้ทำอะไร เออ แล้วก็ตามตามตามที่เบียร์พูดไปไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตามมาตั้งแต่ต้นคลิปไหมนะ เบียร์เป็นเพื่อนพี่ปื้มอยู่แล้ว อืม แล้วก็ยอมรับไปแล้วว่า ฉันยอมรับไปแล้วว่า อะไรมันเกิดขึ้นฉันผิดเรื่องอะไรพูดไปแล้ว การที่มีคนคนหนึ่ง จะเอาเรื่องนี้มาเล่น ว่าเฮ้ยเอ้ยเบียร์เป็นเบียร์เป็นคนแบบ มาแย่งของของฉัน หรืออะไรอันนี้ต้องไปดูตัวเองนะไปดูตัวเองนะ ไปดูตัวเองนะ เพราะว่าอะไรวะต่อให้ไม่มีเบียร์ ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา อืม ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ ต่อให้ไม่มีเบียร์ ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ และเบียร์กับพี่ปื้มเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และเบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ตอนนี้ และเบียร์กับพี่ปื้มเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และเบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ตอนนี้ ใครจะเป็นแฟนจะไปเลิกกับแฟนหรืออะไรก็เรื่องของเขานะ คือบางทีอ่ะเบียร์ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาเป็นใครมายังไง ก็เท่านี้แหละค่ะ